คุณไม่สมบูรณ์แบบ แล้วยังไงล่ะ งานปั้นหม้อเป็นศิลปะที่ละเอียดอ่อน ต้องใช้ความใส่ใจอย่างเต็มที่จากช่างปั้น เป้าหมายของช่างปั้นคือ การสร้างรูปทรงอันงดงามจากดินเหนียว ที่ในตอนแรกดูไร้รูปทรงและลื่นไหล สง่าราศีของแจกันยังไม่ปรากฏ มันเกิดขึ้นเพียงในความคิดของช่างปั้นเท่านั้น ด้วยความอดทน ช่างปั้นจะกำจัดสิ่งใดก็ตามที่ทำให้สัมผัสไม่เรียบ สิ่งตกค้าง ก้อนหยาบ และปุ่มนูนต่างๆ และผลลัพธ์สุดท้ายก็คือ แจกันอันเรียบเนียน เงางาม ดูสมบูรณ์แบบ และขัดมันอย่างยอดเยี่ยม คุณเปรียบเสมือนแจกันนี้ บางที วันนี้คุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์ ขรุขระ และไม่เรียบเนียนเลย แต่พระเจ้าผู้ทรงเป็นช่างปั้นผู้ศักดิ์สิทธิ์กำลังทำงานเพื่อทำให้คุณบริสุทธิ์และเรียบเนียนไร้ที่ติ ตามข้อพระคัมภีร์ที่พระเจ้าตรัสว่า เราจะหันมือของเรามาสู้เจ้า เราจะถลุงไล่ขี้แร่ของเจ้าออก เหมือนล้างด้วยน้ำด่าง เราจะเอาสิ่งเจือปนของเจ้าออกให้หมด อิสยาห์บทที่หนึ่งข้อยี่สิบห้า พระองค์เองทรงกระทำงานนี้ในตัวคุณ คุณไม่ต้องกลัว พระเจ้าของเราทรงเข้มแข็ง แต่ทรงเมตตา และพระทัยเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อคุณ อาจใช้เวลานานสักหน่อย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ สายพระเนตรของพระเจ้าที่มองมายังแจกันของพระองค์ ด้วยความพอใจ และยินดีในผลงานอันงดงามที่พระองค์ทรงทำสำเร็จ คุณคือผลงานศิลปะของพระองค์ เป็นผลงานชิ้นเอก เป็นภาชนะเพื่อถวายเกียรติ ตามที่เขียนไว้ในพระวจนะของพระองค์ในสองทิโมธีบทที่สองข้อยี่สิบเอ็ด ถ้าใครชำระตัวเองให้พ้นจากความชั่วเหล่านี้ เขาก็จะเป็นภาชนะพิเศษ ซึ่งชำระให้บริสุทธิ์แล้ว เหมาะที่เจ้าของจะใช้เป็นประโยชน์ และพร้อมสำหรับการดีทุกอย่าง การพูดคุยกันของเราในวันนี้ทำให้ฉันนึกถึงเนื้อเพลงจากอัลบั้ม Forward หกสิบ ปีแบปติสต์ไทยที่กล่าวว่า พระองค์ปั้นด้วยความรัก ปั้นด้วยความหวัง ให้ดินก้อนนั้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ตกแต่งทีละนิด โดยไม่เคยมีวันเหนื่อยล้า เปลี่ยนดินเป็นภาชนะที่มีค่า สักวันหนึ่ง คุณคือการอัศจรรย์